สวัสดี รับเข้าหนึ่งใบครับผมกับเจ้า เป็นหมวกผิวด้านครับผม ใบนี้เข้ามาทำโปรแกรม Full Service ครับ โปรแกรม Full Service ของหมวกผิวด้านเนี่ย มันจะมีการ PCS ที่ใช้วิธีต่างไปนะครับ จากหมวกที่มีผิวเงา สังเกตดีๆนะครับ มันจะมีความขุ่นของชั้นผิวค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าผิวด้านนะครับ มันต้องดูแลให้ดีนะครับ หมวกมันถึงจะใสสะอาดอยู่ตลอดเนี่ยครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะ มันเป็นอย่างนี้ทั้งใบนะครับ การทำความสะอาดของเจ้าหมวกผิวด้านใบนี้นะครับ Putoline Helmet ตัวนี้ ตอบโจทย์ ค่อนข้างตอบโจทย์ เพราะว่า เราต้องการเตรียมผิวเขาครับ มันจึงต้อง ทำความสะอาดที่มีใช้ตัวที่มีค่า pH มากกว่าเลเวล7นะครับ แต่นะครับเลเวล7มันแอบ แรงนะ มันมีความทิ้งรอยด่างได้นะครับ บนชั้นผิว เพราะฉะนั้นใบนี้ รีบล้างรีบเช็ดนะครับ ไม่แช่ไว้นานนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรารื้อก่อน เอานวมด้านในไป clean up และ clean up ด้านนอกก่อนดีกว่าครับผม Clean up เรียบร้อย มาดูตรงนี้ครับ เห็นความไม่เท่ากันของสีเนาะ สีอันเนี้ยสังเกตดีๆไม่ได้ซีดนะ แต่สีไม่เท่ากันเพราะว่ามันใสกับมันหมอง ทีนี้การที่เราจะปรับผิวของชิ้นงานที่เป็นผิวด้านเนี่ย มันมีวิธีเฉพาะของเขานะครับ ซึ่ง ไม่ขอเปิดเผยนะ อ่ะ เอางี้ดีกว่านะครับ ดูริ้วรอย deep scratch คือไม่มีหมวกใบนี้ครับ สภาพสวยๆนะครับ แต่โฟกัสดูนะ โฟกัสดูนะ จะเห็นได้ว่ามันหมองอย่างเงี้ยทั้งใบจนมองไม่ออกว่าสีจริงคือสีอะไรนะครับ จนกระทั่งแกะแรมตัวกลางนี้ออกปุ๊บ เห็นเลยว่าสีจริงคือสีนี้นะครับ แต่พอ มีแรมตัวกลางปิดปุ๊บเนี่ย เรามองอย่างเงี้ยสีมันก็แจ่มดี แต่จริงๆแล้วผมมองเห็นตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ เพราะว่าผมก็มีใบนี้มือหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับ สีที่เห็นได้ชัดเลยก็เป็นสีขาวแล้วก็สีเหลืองสะท้อนแสงตัวนี้แหละนะครับ ซึ่งเป็นสีด้านด้วยนะครับ เห็นชัดมากนะครับ ตามขอบตามอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้คือเราเก็บรายละเอียด ให้ทั้งใบเลย เก็บตามขอบอย่างเงี้ยทั้งใบเลย ก็ปรากฏว่าโหคราบดำๆคือออกมาเต็มเยอะมากนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ ช่วงเนี้ยเยอะมากดูดิ เนี่ยนี่แหละคือผิวด้านมันเป็นอย่างนี้แหละ มันมักจะดูดซับ สิ่งสกปรกเข้าไปในตัวมันนะครับ เราก็ต้อง ปรับเสร็จแล้วก็ต้องใช้เซรามิกดีๆนะครับ เคลือบเขาไว้นะครับ Protect UV นะครับ Protect อะไรหลายๆอย่างในตัวเขานะครับทำจบแล้วนะครับ หมวก จะไม่ได้เป็น เงาขึ้นมา หมวกก็ยังเป็นด้านอยู่เหมือนเดิมครับ แต่เดี๋ยวคุณดูนะ อะไรที่เป็นฝ้าๆแบบนี้มันจะชัดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราทำให้ดู งั้นเดี๋ยวปรับเสร็จมาดูกันอีกทีครับผม ปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ดูความสด ให้ดูความสดให้ดูคราบที่บอกว่าเป็นคราบสกปรกฝังลึกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ดูนะดูนะ เนียนกริบนะครับ เหลืองกลับมาเหลืองจริงเหลืองชัดๆนะครับนี่คือเหลืองของ TT 2019 มันต้องเป็นเหลืองที่สว่างเบอร์นี้ครับผม คุณดูแล้วกันนะครับ ขาวต้องเป็นขาวที่คลีนแบบนี้นะครับ ต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเช็ดด้วย IPA แล้วก็ลงเซรามิกกันเลยครับผม ดึงเทป detail ออกนะครับก็จะเห็นได้เลยว่าตรงที่เราไม่ได้ปรับมันจะเป็นสีนี้แล้วก็ตรงที่ปรับแล้วก็จะเป็นสว่างแบบนี้นะอันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะ อันนี้ค่อนข้างชัดเจนครับผม เดี๋ยวเช็ดก่อน ลงบนผิวด้านมันจะเซ็ตเร็วนะครับ บอกเลยว่ามันจะดำเมี่ยม มันต้องดำเมี่ยมเบอร์นี้สิครับ รอบสองนะครับ เอาให้กลิปเอาให้กลิป แสงมันจะโอเวอร์นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยว มันก็มีเอฟเฟกต์ได้เหมือนกัน นะครับ หมวกผิวด้านก็ฉ่ำได้ครับผม มันก็จะมีเอฟเฟกต์ คล้ายกันกับ ผิวเงานะครับ หมวกผิวด้าน มันก็ฉ่ำได้เซรามิกที่ลง ก็ต้องเซตตัวเหมือนหมวกที่เป็น ผิวเงา นะครับ ทุกอย่างทุกขั้นตอน มาครับเซรามิกเซตตัวดีแล้วกำลังจะประกอบนะครับนวมตอนนี้แห้งแล้วนะครับด้วยช่วงนี้อากาศมันค่อนข้างร้อนนะครับ มา มันดำเข้มมากนะครับอันนี้พามาชมกับแสงธรรมชาติก่อน ดำเข้มนะครับ สวย เสร็จจบพร้อมส่งมอบครับผมกับเจ้า Arai TT2019 หลังจากที่เคลือบเซรามิกกับเราไปนะครับ หมวกที่เป็นผิวด้านนะครับ ผิวมันจะไม่ได้เงาขึ้นมา มันจะยังด้าน คง detail ความด้านเหมือนเดิม แต่สิ่งที่คุณจะได้กลับไปนะครับ คุณดูความดำ คุณดูความเข้มของสีนะครับ เซรามิกดีๆ มันจะให้คุณได้แบบนี้แหละนะครับ เฟดสีที่จากขาวไปนีออนนะครับ ค่อนข้างคมชัดนะครับ ดำเป็นดำ สีนีออนมันต้องจัดจ้านเบอร์นี้ และขาวมันจำเป็นที่จะต้อง clean ขนาดนี้นะครับมาใบนี้ Full Service ทำอะไรบ้างนะครับ ใบนี้ไม่ได้มีการแก้ไขในจุดใด ฟื้นฟูสภาพผิว และทำให้สีเขากลับมาชัดขึ้นมา ปิดไฟไหม โอ้โห ปิดไฟแล้ว โลกเปลี่ยนดี โอเคครับ โอเวอร์ไปอีกแล้ว โทษทีนะครับ ช่องลมทุกอย่างเราไล่ Air Flow ให้หมดนะครับ และ <coughs> ซอกต่างๆตามพวกนี้ครับ คราบสกปรกคือเยอะมากนะครับ จัดให้หมดนะครับ นวมนะครับ ถอดซักรื้อทุกอย่างสปาให้เรียบร้อยพร้อมอดโอโซนนะครับ และ นอกจากที่เราจะลงเซรามิกแล้วนะครับ top coat ที่ใช้จริงๆมันจะเป็น CarPro full set ครับ แต่ด้วยความที่เป็น CarPro ครับเขาไม่ได้ให้สีขนาดนี้ สุดท้ายอะครับ สุดท้ายเลยเนี่ย มันก็ต้องมาจบในตัวของ Liquid Wax สาเหตุที่เราต้องมี top coat หลาย ๆ ตัวมันคือประเด็นนี้เลยนะครับ เพราะบางตัวมันลงแล้วมันไม่เหมาะนะครับ เราก็ต้องหาสิ่งที่เหมาะที่สุดให้กับคุณครับผม ผลงานที่ได้มันก็จะออกมาอย่างนี้ครับ ชิ้นขอบยางที่ชิวนะครับ มันทำแบบนี้แหละนะครับ โอเค Visor ชิลเนี่ยเราเคลือบให้ด้วยนะครับ super hydrophobic นะครับ น้ำจะเกาะได้น้อยนะครับ นี่ยังทิ้งคราบอยู่ โอเค ครับผม ชิลพอประกอบกลับไปแล้วชิลจะต้องปิดได้สนิทขนาดนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่เราทำให้กับหมวกกันน็อกทุกๆใบนะครับ ช่องลมตัวนี้เราลื้อออกครับทำความสะอาดใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ air wing แล้วก็ลื้อนะครับ ทุกอย่างทำความสะอาดใหม่หมดนะครับ ยังไม่เท่า TT 2014 บอกเลยเป็นหมวกผิวด้านที่ผมยังตาตึงอยู่เลย ผมว่าเดี๋ยวผมต้องจัดแน่เลย TT 2014 คือชอบมาก ได้ทำแล้วได้เห็น detail มาแล้ว โอ้ชอบจริง แม่งสวยจริงนะครับ คุณดูชิ้นดำคุณดูร่องเนี่ย ดำแล้วมันมีร่องเห็นไหม นะครับ ดูปากนะครับ ให้ความดำมากนะครับ สวยจบสวย ตัวอักษรที่เป็นสีดำคือดำเข้ม มันต้องดำเบอร์นี้จริงๆนะครับ ฝาข้างคือรื้อออกมานะครับ ต้องทำความสะอาดทั้งใบงาน Full Service ครับ มันทั้งใบจริงๆนะครับ มา โอเค งั้นเจ้า TT 2019 ใบนี้เราปิดจอไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ